Welcome to StartWithWai Podcast Podcast ที่จะช่วยคุณจุดสตาร์ทความคิดและแรงบันดาลใจ
Community Group Buy ขายผักผลไม้เดือนละ 3,000 ล้านบาท สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ StartWithWai Podcast คุณอยู่กับผมไวธนาวัฒน์มาลาบุภาผู้ร่วมก่อตั้งไพรซ่าครับ ใน episode นี้นะครับจะเป็น episode ที่ปิดท้ายในซีรีส์ของ Alibaba Netpreneur Training Online Course นะครับที่ผมได้เรียนจบไปแล้วนะครับ ก็ได้รับประกาศนียบัตรเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นหนึ่งในคอร์สที่ผมค่อนข้างประทับใจที่เป็น online training นะครับ ไว้จะมามีโอกาสก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าผมประทับใจอย่างไรในคอร์ส Alibaba นี้บ้างนะครับ episode นี้นะครับจะเป็น episode ที่ผมจะเอากรณีศึกษาครับของสตาร์ทอัพนะครับที่มีโมเดลธุรกิจที่น่าสนใจนะครับเป็นธุรกิจที่ร้อนแรงเลยทีเดียวนะครับที่ประเทศจีนนะครับบริษัทนี้ชื่อว่า Nice ฉวนนะครับ บริษัทนี้ raise funding จาก Alibaba ได้มากถึง 88 ล้านเหรียญนะครับในปี 2019 นะครับโมเดลธุรกิจที่เขาทำนะครับมันเรียกโมเดลว่า Community Group Buying นะครับ CGB เป็นโมเดลธุรกิจแบบใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นที่ประเทศจีนไม่กี่ปีมานี้เองนะครับแล้วก็เป็นโมเดลที่น่าสนใจที่มีการเอาการประยุกต์ e-commerce นะครับมาใช้กับออฟไลน์ด้วยนะครับคือไม่ได้เป็นแค่ e-commerce แบบเพียวๆอย่างเดียวนะครับเขาเรียกว่า Omni Channel คือทั้งออนไลน์และออฟไลน์ ผนวกเข้าไปด้วยกัน นะครับโมเดลนี้เนี่ยนะครับมันน่าสนใจถึงขั้นที่ว่าหลากหลายบริษัทนะครับหลากหลายนักลงทุนเนี่ยนะครับเข้าไป back สตาร์ทอัพเยอะแยะมากมายนะครับไม่ใช่เฉพาะบริษัท Nice ถวนนะครับแต่มีผู้เล่นเยอะแยะมากมายที่มองเห็นโอกาสนี้ในประเทศจีนนะครับทีนี้ไปทำความรู้จักกันนะครับว่า Community Group Buy มันคืออะไรนะครับมันต้องบอกว่ามันไม่ใช่โมเดลของ Group Buying ที่ก่อนหน้านี้มันเคยเป็นที่นิยมในประเทศไทยเมื่อนานแล้วเนาะนะครับช่วงนั้นเองเนี่ย Group Buy คนจะเข้าใจถึงว่าการรวมกลุ่มกันซื้อ Voucher นะครับช่วงนั้นเองก็จะมี Ensogo ใช่ไหมครับแล้วก็ตอนนั้นถูกซื้อกิจการไปโดย Living Social นะครับมี Groupon นะครับแบบนั้นเป็นต้นนะครับโมเดลนี้เนี่ยไม่ได้เป็นการรวมกลุ่มกันซื้อเพื่อให้ได้ดีลส่วนลดแบบนั้นนะครับแต่มีโมเดลความ คล้ายๆกัน นะครับ Community Group Buy ที่ว่านี้เนี่ยนะครับเขาให้คำนิยาม โมเดลของตัวเองว่า Innovative Omni-Channel E-commerce with a focus on fresh produce product and FMCG นะครับ คือเป็นโมเดลของ e-commerce นะครับที่ไม่ได้ e-commerce สักทีเดียวนะครับ แต่เป็นการใช้หลากหลายช่องทางนะครับ Omni-Channel นะครับ แล้วก็โฟกัสในกลุ่มสินค้าที่เป็นของสด ผักผลไม้นะครับ แล้วก็ของใช้จำเป็นนะครับ FMCG นะครับ และเป็นโมเดลที่เอา โมเดลที่เรียกว่า Click and Collect มาใช้นะครับ โอเค โมเดลนี้เนี่ยมันมีข้อดีอย่างไรนะครับ เมื่อเทียบกับการที่เราซื้อของสดตามห้างสรรพสินค้าตามซูเปอร์มาร์เก็ต นะครับ ข้อดีของมันนะครับอันที่ 1 เขาเรียกมันว่า 211 experience นะครับ แปลว่าผู้บริโภคเนี่ยนะครับผู้ซื้อนะครับให้สั่งสินค้า ก่อน 5 ทุ่มของวันนี้นะครับ สั่งก่อน 5 ทุ่ม และคุณจะได้รับสินค้าภายใน 11 โมงเช้าในวันรุ่งขึ้นนะครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าถ้าคุณสั่งเนี่ยนะครับ คุณจะได้รับของของคุณเนี่ยภายในระยะเวลาแค่ 12 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ สั่งปั๊บเดี๋ยวแป๊บเดียวพรุ่งนี้วันรุ่งขึ้นได้แล้วนะครับ สั่งไข่สั่งไก่สั่งเนื้อหมู ผักผลไม้ของสด อะไรต่างๆ ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ ประโยชน์ข้อที่ 2 นะครับ extreme value for low operating cost นะครับ วิธีการนี้เนี่ยนะครับ operating cost นะครับถูกกว่าวิธีการเดิมๆมากนะครับ วิธีการเดิมๆที่ ผู้ผลิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ผู้ผลิตผักผลไม้ของสดต่างๆนะครับ เดิมทีก็กระจายสินค้าหรือขายส่งผ่านซูเปอร์มาร์เก็ตผ่านท็อปผ่านเทสโก้โลตัสผ่านบิ๊กซีนะครับผ่านซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆ นานานะครับขายแบบเหมาๆไป ถูกไหมฮะนะครับ และตัวกลางเหล่านั้นก็มีการเก็บ GP นะครับจากผู้ผลิตของสดต่างๆนั้นนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่านะครับด้วยโมเดลธุรกิจแบบ Community Group Buy เนี่ยนะครับ ผู้ทำ โมเดลแบบนี้เนี่ยนะครับเก็บส่วนที่เป็นต้องบอกว่า กำไรเนี่ยนะครับต้นทุนเขาถูกกว่านะครับต้นทุนถูกกว่าซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยต้องมีทั้งอะไรล่ะต้องมีทั้งค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าที่นะครับ การมีห้างสรรพสินค้าขึ้นมาสักที่หนึ่งซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยโอ้โหก็ต้องมีต้นทุน ในฝั่งของออฟไลน์เนี่ยเยอะแยะมากมายถูกไหมฮะนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าโมเดลแบบนี้ต้นทุนถูกกว่าเยอะ แล้วก็ต้องบอกว่าต้นทุนถูกกว่าวิธีการแบบอีคอมเมิร์ซปกติ ที่เป็นอยู่ในประเทศไทยแบบนี้ด้วยนะครับอีคอมเมิร์ซในการขายสินค้าซูเปอร์มาร์เก็ตที่เป็นของสดในประเทศไทยทุกวันนี้เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตเทสโก้โลตัสบิ๊กซีที่ขายของสดเนี่ยต้องบอกว่าต้นทุนเนี่ยนะครับยังสูงกว่าโมเดลแบบนี้ นะครับที่ประเทศจีน เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าโมเดลของเขาเป็นแบบไหนนะครับน่าสนใจ ประโยชน์ข้อที่ 3 ครับ เขาบอกว่า เป็นโมเดลที่ Low waste นะครับก็คือของสดเนี่ยจะเสียหายน้อยมากครับเขาบอกว่าของสดเนี่ยจะเสียหาย ปกติแล้วเนี่ยในวิธีการปกตินะครับของสดจะเสียหายมากถึงนะครับ 20-30% นะครับเช่นสมมติขายผักผลไม้ขายของสดส่งไปที่ห้างเนี่ยนะครับมันจะมีของที่มันต้อง เสียหายทิ้งไปหมดอายุนะครับผักเสียผักช้ำผลไม้ช้ำแบบนี้เป็นต้นแต่โมเดลแบบนี้นะครับมันเป็นโมเดลคล้ายๆกับ make to order คือสั่งมาเท่าไหร่นะครับแล้วก็ค่อยส่งไปตามจำนวนที่มีการสั่งซื้อที่แน่นอน นะครับ โอเค โมเดลแบบนี้เป็นแบบนี้ครับ ผู้เล่นในวงจรของ Community Group Buy เนี่ยนะครับผู้เล่นคนที่1นะครับเขาเรียกว่า Group Leader นะครับหรือผมเรียกเป็นภาษาไทยนะครับผมเรียกว่าน่าจะเรียกว่าเหมือนเป็นตัวแทนนะครับเป็นตัวแทนใน Community นั้นๆนะครับยกตัวอย่างเช่น Community ที่ว่าอาจจะเป็น ในตลาดนะครับในตลาดสดนะครับลองจินตนาการดูนะครับในประเทศไทยเนี่ยนะครับในท้องถิ่นหนึ่งๆนะครับที่คนอาศัยอยู่เป็นจำนวนหนาแน่นก็จะมีตลาดสดเกิดขึ้น ในตลาดสดก็จะมีร้านโชห่วยนะครับมีพ่อค้าแม่ค้านะครับแล้วก็มีคนอยู่อาศัยอย่างหนาแน่นในชุมชนนั้นๆนะครับคนในชุมชนนั้นเนี่ยก็อาศัยพึ่งพาการซื้อของในชุมชนนั้นเองซื้อไข่ไก่จากแม่ค้าร้านโชห่วยซื้อผักผลไม้จากพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่แบบนั้นถูกไหมฮะแล้วคนในพื้นที่นั้นก็จะใกล้ชิดกันรู้จักกันแน่นแฟ้นกันนะครับใครมาซื้อแบบไม่มีเงินก็ขอติดเอาไว้ก่อนได้นะครับแม่ค้าก็รู้จักกันว่าโอเคคนนี้เนี่ยอยู่บ้านโน้นนะครับติดไว้ก่อนนะครับเอาไข่ไก่ไปฟองนึงติดไว้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยววันรุ่งขึ้นค่อยเอาเงินมาหรือแม้กระทั่งบางคนก็เงินเดือนออกก่อนนะครับแปะเอาไว้ก่อน นะครับแบบนี้เป็นต้นก็จะเห็นถึงวัฒนธรรมหรือธรรมชาตินะครับของคนในชุมชนนะครับที่ เขายังใช้วิถีชีวิตที่ค่อนข้างที่จะพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็สนิทกันมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันแบบรู้จักกันแบบนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นผู้เล่นคนที่1คือ community leader นะครับผู้นำนะครับซึ่งในโมเดลนี้เนี่ยคำว่า community leader ในโมเดลแบบนี้นะครับก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่บริษัท Nice ถวนนะครับจะเข้าไปทำงานจะเป็นกลุ่มแบบไหนบ้างนะครับก็จะเป็นกลุ่มร้านค้าโชห่วย นะครับก็คือร้านค้าโชห่วยเนี่ยก็ขายของอยู่แล้วคนก็เป็นที่รู้จักกันนะครับกลุ่มที่2อาจจะเป็นคุณแม่นะครับที่ไม่ได้มีงานประจำครับก็เลี้ยงลูกนะครับอยู่ที่บ้านเลี้ยงลูกไปแล้วก็ อยากจะหารายได้เสริมนะครับแต่ก็เป็นที่รู้จักดีของคนในละแวกนั้นนะครับ Community Group Buy เนี่ยเขาทำหน้าที่อะไรครับเขาทำหน้าที่นะครับทำการตลาดครับ นะครับชวนคนให้มาซื้อสินค้านะครับจากเขานะครับเขาเนี่ยเป็นตัวแทนของบริษัท Nice ถวน นะครับ จุดขายนะครับว่าเอ๊ะแล้วทำไมคนในชุมชนต้องมาซื้อสินค้าจากCommunity Group Buy นะครับต้องมาซื้อจากคนที่เป็นตัวแทนเหล่านี้ด้วยนะครับต้องบอกว่าจุดขายที่สำคัญเลยก็คือของที่ซื้อจาก Nice ถวนเนี่ยนะครับจากตัวแทนเนี่ยจะได้ราคาที่ถูกกว่าปกติเลยนะครับ 10% นะครับโมเดลนี้เพราะว่าอะไรครับทำไม โมเดลนี้เนี่ยผู้บริโภคถึงสามารถซื้อของสด นะครับหรือว่าซื้อของต่างๆเนี่ย ได้ในราคาที่ถูกกว่าเหตุผลเพราะว่า ถ้ามองตั้งแต่ต้นทุนนะครับตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำเนี่ยนะครับบริษัทที่ทำ Community Group Buy เนี่ยมีการเข้าไป Optimize นะครับต้นทุนตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำเลยนะครับให้ต้นทุนมันถูกกว่ากระบวนการแบบเดิมคือคิดใหม่ทำใหม่ไปเลยนะครับจินตนาการแบบนี้ครับ บริษัท Nice ถวนเนี่ยนะครับจะเข้าไปทำงานกับผู้ผลิตนะครับผู้ผลิตก็คือเป็นคนที่อาจจะเป็นชาวสวนนะครับที่ปลูกผักผลไม้นะครับแล้วก็มีการสั่ง นะครับออเดอร์ที่สั่งเนี่ยนะครับจะรวบรวมออเดอร์จาก group leader ต่างๆนี่แหละนะครับภายในก่อน 5 ทุ่มนะครับแล้วก็รวบรวมออเดอร์เหล่านี้นะครับสั่งไปหาผู้ผลิตนะครับให้ผู้ผลิตเนี่ยนะครับกระจายสินค้ามาส่งถึงที่ Community Group Leader ไม่ได้ส่งไปหาลูกค้าแต่ละคนอันนี้คือจุดต่างที่ทำให้ต้นทุนมันถูกกว่ามากๆเลยนะครับ มันคืออะไรครับมันคือการส่งสินค้าเนี่ยนะครับ Community Group Leader เนี่ยคนหนึ่งเขาบอกว่าจะมีการเชื่อมโยงกับลูกค้าเนี่ยในชุมชนโดยเฉลี่ยประมาณ100คน นะครับ100คนเนี่ยที่มีการสั่งนะครับโดยเฉลี่ยสมมติวันหนึ่งนะครับมีการสั่งสัก100ออเดอร์นะครับ บริษัท Nice ถวนไม่จำเป็นที่จะต้องส่งทั้ง100ออเดอร์ที่มีออเดอร์ทั้งผักผลไม้ส่งสั่งแอปเปิลสั่งแชมพูชมพู่ สั่งผักคะน้าแบบเนี้ยนะครับไม่จำเป็นต้องมานั่ง ไปส่งแยกนะครับแต่ละคน นะครับ แต่เขาเนี่ยไปส่งไว้ที่ Community Group Leader นะครับที่ร้านโชห่วยส่งตู้มเดียวไปเลยครับหน้าที่ของ Community Group Leader เนี่ยนะครับเขาทำตัวเองเป็นศูนย์กระจายสินค้านะครับเป็น last mile นะครับ ศูนย์กระจายสินค้าเนี่ยแปลว่าอะไรพอสินค้ามาส่งปุ๊บถึงหน้าร้านโชห่วยนะครับ ช่วงประมาณสักก่อนเที่ยงสมมติมาถึง 11 โมงเช้านะครับ หน้าที่ของ Leader ก็จะมีการส่งแชทนะครับส่งใช้ WeChat นะครับส่งกระจายไปบอกคนที่สั่งสินค้าว่าโอเคมารับสินค้าได้แล้ว นะครับแปลว่าโมเดลเนี่ยมันจะเป็นโมเดลที่เรียกว่า Click and Collect ครับคือคนสั่งสินค้าเสร็จปั๊บคลิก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 เสร็จปุ๊บนะครับในแอปนะครับแล้วการรับสินค้าเนี่ยให้เดินมารับสินค้าที่ บ้านนะครับหรือที่ร้านของคนที่เป็น Group Leader เอง ด้วยโมเดลแบบนี้แหละนะครับที่ทำให้ต้นทุน ของการซื้อสินค้าต้นทุนของการบริหารจัดการตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำเนี่ยมันถูกกว่ากระบวนการขายของสดแบบเดิมๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการขายของสดผ่านซูเปอร์มาร์เก็ต นะครับหรือเป็นการขายของสดผ่านอีคอมเมิร์ซเป็นออเดอร์ทีละออเดอร์แบบปกตินะครับเพราะถ้าคุณสั่งสินค้าแบบทีละออเดอร์เป็นปกติเนี่ยคือ บริษัทที่ขายของสดเหล่านั้นเนี่ยต้องส่งสินค้ามาหาคุณโดยตรงคนเดียวนะครับและมันก็ต้องรอสินค้าเป็นระยะเวลานานด้วยนะครับอาจจะต้องรอสักวัน2วันอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับแต่โมเดลแบบนี้ใช้เวลาแค่12ชั่วโมง สั่งภายใน5ทุ่มได้สินค้าภายในสัก11โมงเช้า นะครับนี่แหละนะครับเป็นโมเดลที่ ต้องบอกว่ามีการ ใช้คนที่เป็นตัวแทนกลุ่มนะครับตัวแทนกลุ่มมีหน้าที่ ไปพูดคุยกันชักชวนกันคนในกลุ่มเอามาซื้อสินค้าสิเดี๋ยวฉันจะรวมออเดอร์กันนะแล้วก็ไปสั่งซื้อสินค้าให้กับคุณนะครับ group leader ได้อะไรนะครับ group leader เนี่ยเขาจะได้ค่าคอมมิชชั่นครับ นะครับค่าคอมมิชชั่นเนี่ยได้โดยเฉลี่ยประมาณสัก 8-10% จากยอดคำสั่งซื้อนะครับก็ผมมองดูแล้วเนี่ยมันก็คล้ายๆกับโมเดลของ Dropshipping เหมือนกันเนาะนะครับคือ Community Group Leader เนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องสต็อกผักผลไม้นะครับเขาไม่จำเป็นต้องถือความเสี่ยงเลยเนาะนะครับว่าเขาต้องสั่งสินค้าต้องเอาเงินไปจมนะครับสั่งผักสั่งผลไม้มาสั่งมาเสร็จปุ๊บจะขายได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้นะครับแต่ทีนี้เนี่ยเขาทำหน้าที่เป็นนักการตลาดในพื้นที่ชุมชนนั่นเอง นะครับแล้วก็เชิญชวนให้คนมาซื้อแล้วก็รวบรวมออเดอร์กลับไปให้กับทางซัพพลายเออร์ นะครับ โมเดลนี้นะครับก็จุดที่น่าสนใจก็คือว่ามันเกิดขึ้นได้นะครับจาก4ปัจจัยหลักนะครับปัจจัยที่1เนี่ยก็คือเรื่องของ mobile นะครับความที่นิยมของ mobile ซึ่งที่จีนเนี่ยนะครับเขาใช้แชทในการพูดคุยกันในการตั้งกลุ่มกันนะครับเหมือนประเทศไทยก็ใช้ LINE นะครับใช้ WeChat นะครับที่ประเทศจีนนะครับอันที่2เนี่ยนะครับเป็นเรื่องของตัว fresh produce นะครับหรือผักผลไม้มันมีการสั่งบ่อยนะครับเพราะฉะนั้นโมเดลนี้เนี่ยนะครับมันก็เป็นโมเดลที่ทำให้คนที่เป็น Community Group Buy เนี่ยเขาได้รายได้อย่างสม่ำเสมอ นะครับเขาพูดคุยกับคนในพื้นที่นะครับโดยเฉลี่ยประมาณ100คนนะครับมีการสั่งอยู่เรื่อยๆเลยนะครับซึ่งจากข้อมูลที่ประเทศจีนนะครับคนที่ติดแล้วเนี่ยนะครับลูกค้าเนี่ยก็จะสั่งโดยเฉลี่ยประมาณสัก 10-15 ออเดอร์ต่อเดือนเลยทีเดียวนะครับก็โดยเฉลี่ยสักวันละ สัก2วันครั้งนะครับ 2-3 วันครั้งก็สั่งใหม่สั่งใหม่แบบนี้เป็นต้นนะครับปัจจัยที่3เป็นเรื่องของ community มันเป็นเรื่องของ social network นะครับอย่างที่ผมอธิบายให้ฟังนะครับซึ่งวิธีการแบบนี้เนี่ยนะครับทำให้ต้นทุนในการกระจายสินค้าต่อ unit เนี่ยนะครับถูกถึง 20 เซนต์สหรัฐอเมริกาเท่านั้นเอง นะครับก็ 20 เซนต์ประมาณเท่าไหร่ล่ะ5 6 5 6นะครับประมาณสัก 5 6 30 ประมาณสัก 6 บาทถูกไหม นะครับประมาณ 6 บาทเท่านั้นเองต่อออเดอร์เพราะฉะนั้นต้นทุนในการกระจายสินค้าเนี่ยค่อนข้างถูกมากๆเมื่อเทียบกับ การ เรียกได้ว่าในการต้นทุนแบบเดิมของอีคอมเมิร์ซนะครับลองนึกภาพดูเวลาคุณสั่งซื้อสินค้าอีคอมเมิร์ซกล่องหนึ่งเนี่ยนะครับมันก็มีต้นทุนบางทีค่าจัดส่ง shipping cost ก็ตีไปสักเท่าไหร่อ่ะ10 20 บาท 30 บาทอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับแต่ถ้าของ Community Group Buy มันก็ต้นทุนอยู่ที่ประมาณสักเท่านี้เองนะครับ โอเค นอกจากนั้นนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็ ในส่วนของoffline channel นะครับ จุดที่ 4 offline channel to reach user ก็ต้องบอกว่า ด้วยองค์ประกอบที่ว่า คนที่เป็น community group buy เนี่ยเขามีส่วนของหน้าร้านในพื้นที่ทำให้นะครับเขาได้ผลประโยชน์ไปด้วยนะครับ นอกจากเขาจะได้ค่าคอมมิชชั่นของการขายแล้วเนี่ยนะครับเขายังดึงให้traffic เนี่ยเข้ามาที่ร้านค้าของเขามากขึ้นด้วยนะครับ ลองนึกภาพดูทุกๆวันก็ต้องมีคนเดินมารับออเดอร์ที่ร้านของเขา แปลว่าเวลาคนเข้ามาที่ช็อปของเขาแล้วเนี่ยร้านโชห่วยของเขาเนี่ยนะครับมีโอกาสสูงมากเลยเนาะนะครับที่ลูกค้าเนี่ยเขาจะซื้อสินค้าอื่นๆ ของร้านโชห่วยนั้นเพิ่ม เพราะฉะนั้นก็เป็น win-win ไปด้วย ครับ โอเค นี่แหละครับเลยเป็นโมเดลที่น่าสนใจของ Community Group Buying ที่ประเทศจีนนะครับ โมเดลนี้ในประเทศไทยเนี่ยผมยังไม่เห็นเกิดขึ้นมานะครับ ก็เป็นโมเดลที่น่าสนใจในการศึกษานะครับ ว่าประเทศไทยเนี่ยจะสามารถแจ้งเกิดโมเดลอีคอมเมิร์ซแบบใหม่แบบนี้ได้หรือไม่นะครับ ที่ประเทศจีนสามารถแจ้งเกิดได้ เพราะว่ามีชุมชนมีคนจีนอีกเยอะแยะมากมายนะครับในพื้นที่ชุมชนต่างๆ ที่เขาค่อนข้างคุ้นชินกับการซื้อสินค้าแบบออฟไลน์นะครับเขาเองก็ไม่ได้มาเรียกว่าคุ้นชินในการสั่งของสดผ่านแอป หรือแม้กระทั่งการสั่งของสดผ่านแอปเนี่ยมันก็ราคาแพงกว่าโมเดลแบบนี้ รวมทั้งการรอสินค้าก็ต้องรอนานกว่า โมเดลแบบนี้เลยเข้ามา disrupt วงการซื้อสินค้าผักผลไม้หรือของสดที่ประเทศจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วันนี้ครับก็ครบจบกับซีรีส์ของ Alibaba Netpreneur Training นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ subscribe StartWithWai Podcast เอาไว้นะครับ ก็จะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆในทุกสัปดาห์ที่ผมจะ เอามาเล่าให้กับทุกท่านฟัง วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
StartWithWai Podcast.